ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิ ประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่ง การดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการ บวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธา เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความร้อนแรงที่ส่งผลต่อความมัวเมาของร้อนที่ผิดแปลก การพนันอบายมุขต่างๆและลาภผลต่างๆที่ผิดกฎหมาย ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่ชอบฝักใฝ่ในอบายมุขชอบเล่นการพนันชอบดื่ม หลงงมงายในเรื่องไสยศาสตร์ แต่มีความใจกว้างใจร้อน หากประกอบอาชีพหมอดู จะมีความเจริญและรุ่งเรือง ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านมีเกณฑ์ได้งานที่ต้องเกี่ยวข้องกับการเดิมพันอย่างมากมาย มีความหลงใหลชื่นชอบในอาชีพหมอดูเป็นพิเศษ หากได้มีโอกาสสังสรรค์เมื่อใดมักจะชอบดื่มสุราเป็นนิจ ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านมีเกณฑ์ได้รับความสูญเสียทางด้านการเงิน ท่านจะหมดเงินหมดทองไปกับการใช้จ่ายที่สุรุ่ยสุร่าย โดยเฉพาะในเรื่องของอบายมุขต่างๆ เช่นการพนัน ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนหรือคู่รักที่เข้ากันได้ดีเป็นปี่เป็นขลุ่ย ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านควรระวังในเรื่องการคบค้ากับเพื่อนฝูง ท่านจะได้พบกับเพื่อนที่ไม่ดี ชอบฝักใฝ่ในเรื่องอบายมุข ด้านครอบครัว ท่านมักไม่ให้ความสนใจกับลูกเต้าเท่าใดนัก ทำนองว่ารักลูกไม่ถูกทาง ชอบตามใจลูกมากเกินไป จนลูกอาจจะเสียผู้เสียคนได้ ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีโอกาสได้เดินทางไกลหรือได้ไปศึกษาต่อยังประเทศเพื่อนบ้าน ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภที่ได้มาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เช่นการพนันต่างๆ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวังให้ระวังท่านจะเดือดร้อนจากการหลงมัวเมาในอบายมุข หรืออาจพบกับอุปสรรค เกิดปัญหามีความเสียหายค่อนข้างหนัก ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ไม่ดีและตกต่ำได้ สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ สำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ แสดงถึงภายในตัวท่านที่ร้อนแรง มีพลัง มีเสน่ห์ที่มากล้น แสดงถึงอิสตรีที่มีมารยา หรือหมายถึงการได้อะไรมาอย่างฉาบฉวย ไพ่อ่านความหมายด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่ภายนอกเข้มแข็ง แต่ข้างในอ่อนแอ หรือภายนอกอาจเป็นคนที่ดูอ่อนแอ แต่มีความเข้มแข็ง และร้อนแรงอยู่ภายใน อ่านไพ่ใบนี้ทางด้านการงาน หากเป็นงานที่ต้องลงทุนต่างๆ ท่านต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณมากเป็นพิเศษ การติดต่อเจรจาจะมากไปด้วยกลยุทธ์ การชิงไหวชิงพริบ การพลิกแพลง ผสานกับเล่ห์เหลี่ยมเพทุบายต่างๆ ไพ่ที่แสดงความหมายทางด้านการเงิน ท่านมีวิธีหมุนเงินด้วยวิธีการต่างๆ ได้อย่างคล่องตัว และได้ผล ทำให้มีสภาวะทางการเงินที่ดีขึ้นเป็นตามลำดับ ไพ่ใบนี้แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามที่มาเกี่ยวข้องด้วย และท่านอาจเกิดความอ่อนไหวได้ง่าย เกิดมีความรักใคร่ที่ร้อนแรง หรือมีอารมณ์รุนแรงที่แอบแฝงอยู่ ทางด้าน บุตรและบริวาร ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วจะได้บุตรเป็นหญิง ความหมายทางด้านสุขภาพและการเดินทาง ในเรื่องของสุขภาพของท่านแม้ว่า จะอ่อนล้า แต่ว่าภายในนั้นยังมีไฟแรงอยู่และมีอารมณ์ที่ร้อนแรงอยู่ ท่านอาจมีโอกาสได้เดินทางไกลอย่างเร่งด่วน ความหมายทางด้านโชคลาภ ท่านมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภและมีความสำเร็จ ซึ่งกำลังจะทยอยเข้ามาสู่ตัวท่านเอง และท่านอาจมีเกณฑ์จะได้ลาภ ที่เป็นยานพาหนะหรือ เครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ๆ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง เมื่อท่านได้ไพ่ใบนี้ แสดงถึงรายได้หรือเงินตราที่ได้มาอย่างฉาบฉวย อาจจะทำให้เกิดความเดือดร้อนและยุ่งยาก และท่านอาจมีการโยกย้าย มีการเปลี่ยนแปลง หรืออาจมีปัญหาบางประการเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างกระทันหัน สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้รับไพ่ใบนี้ แสดงถึงความรุนแรงของพายุ ความทรหดอดทน ความขัดแย้ง การมีปากเสียง และในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับลมต่างๆ ไพ่ที่แสดงความหมายด้านลักษณะนิสัย ท่านที่ได้เปิดไพ่ใบนี้ มีความทรหดอดทนเป็นเลิศ กล้าได้กล้าเสีย บ้าบิ่น มักเป็นผู้ที่สามารถเข้ากับสถานการณ์รอบข้างได้เป็นอย่างดี ไพ่ที่แสดงความหมายทางด้านการงาน คุณมี งานที่ต้องกระทำหรือต้องสะสางแก้ไขโดยด่วน การติดต่อเจรจาที่เคยทำไว้ในครั้งก่อน จะหวนกลับมาได้รับผลสำเร็จ ท่านจะได้รับทำงานที่มีความฉาบฉวย หรือ ต้องฉกฉวยโอกาสบ้างเป็นครั้งคราว ซึ่งงานประเภทนี้ จะมากไปด้วยอุบายและเล่ห์กลที่ซับซ้อน ไพ่ที่แสดงความหมายด้านการเงิน ท่านจะได้รับโชคลาภเป็นเงินก้อนใหญ่อย่างไม่คาดไม่ถึง ไพ่ที่แสดงความหมายทางด้านความรักและเพศตรงข้าม ขอให้ท่านระวัง และท่านอาจมีข้อขัดแย้งกับหุ้นส่วน หรือเพศตรงข้าม ถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยทีเดียว ไพ่ที่แสดงความหมายด้านบุตรและบริวาร ขอให้ท่านระวัง ท่านอาจมีปากเสียงกับคนในครอบครัวได้ รวมทั้งลูกและบริวาร อาจมีการทะเลาะวิวาทกับผู้อื่นได้ ไพ่ที่แสดงความหมายด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์จะเจ็บไข้ได้ป่วย และมีโรคเกี่ยวกับระบบทางลม อาจร้ายแรงถึงขั้นผ่าตัด ขอให้ท่านระวังในเรื่องของอุบัติเหตุรุนแรงถึงขั้นเลือดตกยางออกจากการใช้ยานพาหนะต่างๆ ไพ่ที่แสดงความหมายด้านโชคลาภ โชคลาภของท่านไม่ค่อยมีเท่าใดนัก ความสำเร็จของท่านจะเกิดขึ้นได้ ท่านต้องลงมือทำด้วยตนเอง ดังนั้นสิ่งที่ควรระวังเมื่อท่านได้ไพ่ใบนี้ ท่านมีเกณฑ์ได้รับอุบัติเหตุในการใช้รถใช้ถนน หรือมีเกณฑ์จะต้องเสียเงินในการซ่อมแซมข้าวของเครื่องใช้ เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านหรือแอร์บ้าน สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ หมายถึงการสนับสนุนจากผู้คน การตอบแทนบุญคุณ ซึ่งจะเกื้อหนุนส่งเสริม แต่ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่ายอีกเช่นกัน ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านเป็นคนที่มีนิสัยน้ำนิ่งไหลลึก เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ เปลี่ยนแปลงได้ง่ายและรวดเร็ว ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านมีเกณฑ์ที่จะมีการเจรจาต่อรอง จะเอาแน่เอานอนไม่ได้ ค่อนข้างเรรวน หากมีเพื่อนมักจะชวนเที่ยวเตร่เสียการเสียงาน มากกว่าให้ความช่วยเหลือท่าน ไพ่แสดงด้านการเงิน การเงินของท่านมีเกณฑ์ได้รับผลกระทบจากความผันผวน มีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว อาจทำให้การเงินสะดุดขาดมือบ่อยๆ มีรายจ่ายที่มากขึ้น ไหลไปเหมือนสายน้ำ จากการชอบใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยของท่านเอง ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม หากท่านมีหุ้นส่วนคู่รัก มักจะชอบขัดแย้งกันทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องของท่านขาดความรักความสามัคคีต่อกัน หากมีบ้านที่ดินที่อยู่ใกล้น้ำ จะไม่ค่อยมีความสุขกับครอบครัวเท่าไหร่ หากจะเริ่มทำการใดๆมักจะไม่ค่อยได้รับความสำเร็จดังหวัง ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง การศึกษาการเดินทางของท่านจะพบกับอุปสรรคไม่ประสบผลสำเร็จ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะอาภัพในเรื่องโชคลาภ ทำอะไรก็ไม่สำเร็จในระยะเวลานี้ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านจะมีเกณฑ์เกิดความเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้ายเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และเป็นไปในทิศทางที่ไม่ดี อาจถูกผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังหักหลัง และไม่ให้การสนับสนุน รถหรือยานพาหนะต่างๆ มักจะเกิดความเสียหายอยู่บ่อยๆ สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความรักที่ไม่มีความมั่นคง ความผิดหวัง การเลือกผิด การเปลี่ยนแปลงได้ง่าย แปรปรวนเหมือนลมพายุ ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่รักสนุก มีอารมณ์แปรปรวน เปลี่ยนแปลงได้ง่ายและรวดเร็ว บุคลิกภายนอกค่อนข้างดูดี มีความหยิ่งทรนง ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้งานที่ไม่ค่อยชื่นชอบเท่าใดนัก หรืออาจเป็นงานที่ตนเองไม่ถนัด การติดต่อมักมีอุปสรรค ไม่มีเพื่อนแท้ มีแต่เพื่อนกินเที่ยวเตร่ ไพ่แสดงด้านการเงิน เกณฑ์การเงินของท่านจะเกิดความผันผวน เป็นพักๆ มีเข้ามีออกอย่างรวดเร็ว แต่ท่านยังคงสามารถหมุนเงินได้เก่ง และได้รับความสนับสนุนจากคนที่ไม่เปิดเผย อาจเป็นเพียงในระยะเวลาสั้นๆ หรือด้วยความบังเอิญเท่านั้น ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะพบกับหุ้นส่วนคู่รัก ที่มักจะอยู่ด้วยกันและไม่ค่อยมีความสุข ไม่มีความราบรื่นเท่าใดนัก หากได้ทำธุรกิจร่วมกัน ท่านจะไม่มีความมั่นคงใดๆเกิดขึ้น ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ญาติพี่น้องของท่านมีฐานะค่อนข้างดี มีบ้าน มีรถ มีที่ดินพร้อมสรรพ แต่กลับไม่ค่อยมีความสุขและความมั่นคงเท่าใดนัก ท่านมักชอบเที่ยวเตร่ในยามค่ำคืนและรักสนุกเป็นพักๆ หากมีลูก ท่านจะได้ลูกที่มีความดื้อดึงและไม่ค่อยเชื่อฟังเท่าใดนัก ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง หากมีการศึกษาการเดินทางไกล ท่านจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าใดนัก ท่านอาจพบกับความสำเร็จ แต่ก็ยังไปไม่ถึงตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคและได้รับความสำเร็จ แต่เป็นทำนองที่ว่าได้อย่างเสียอย่าง ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับความขัดแย้งด้านความรัก มีการทะเลาะวิวาทที่เกิดขึ้นจากความหึงหวง อาจมีการเปลี่ยนแปลง มีความเสียหายเกิดขึ้น เพราะความหูเบาและเชื่อใจคนง่ายของท่านเอง สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ สำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ ซึ่งไพ่บอกว่า ความรุนแรงดั่งพายุฝน ที่มีอานุภาพทรงพลังและมีอำนาจทำลายล้างสูง ถ้าเป็นในทางบวกจะดีมาก แต่ถ้าเป็นในทางลบจะร้ายกาจเป็นที่สุด ไพ่บ่งบอกความหมายด้านลักษณะนิสัย ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้จะมีลักษณะที่แข็งแกร่ง เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมเพทุบาย ไพ่บ่งบอกความหมายด้านการงาน ท่านจะได้งานที่ต้องอาศัยความขยัน และใช้ความรอบคอบ ต้องมีความสุขสุขุมเยือกเย็น การติดต่อเจรจาต้องใช้ไหวพริบและเล่ห์กล แต่จะมีผู้คอยให้ความช่วยเหลือ และคอยสนับสนุนท่านอยู่เบื้องหลัง ไพ่บ่งบอกด้านการเงิน ท่านต้องทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเอง จึงจะได้มาซึ่งเงินทองและทรัพย์สินต่างๆ ซึ่งเป็นของตนเอง ไพ่บอกความหมายด้านความรักและเพศตรงข้าม ขอให้ระมัดระวังเรื่องหุ้นส่วน หรือเพศตรงข้าม จะนำพาความเดือดร้อนมาให้ท่าน ไพ่บอกด้านบุตรและบริวาร ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุของบุตรและบริวาร จากการเดินทางท่องเที่ยวทางน้ำ หรือเกี่ยวกับน้ำ ไพ่บ่งบอกด้านสุขภาพและการเดินทาง ระวังท่านจะมีปัญหาในเรื่องสุขภาพ เกี่ยวกับระบบลำไส้ หรือหากท่านมีการเดินทาง ก็จะไม่ราบรื่นเท่าที่ควร ท่านมีเกณฑ์จะต้องเสียเงินซ่อมแซมรถยนต์ เช่นหม้อน้ำรถ หรือแบตเตอรี่เป็นต้น ไพ่บ่งบอกด้านโชคลาภ ท่านมีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภและความสำเร็จมาสู่ท่านอย่างคาดไม่ถึง ดังนั้นท่านที่ได้ใบนี้สิ่งที่ควรระวังคือ ท่านมีเกณฑ์ต้องซ่อมแซมบ้านเรือน เช่นหลังคารั่ว ท่อน้ำแตก รวมทั้งยังอาจได้รับอุบัติเหตุจากการเดินทางด้วยเรือหรือทางน้ำสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ การพิจารณาการเฝ้ารอเวลาความสำเร็จที่มีความล่าช้า ทำให้คิดตรึกตรองอย่างละเอียด หนักแน่นและมั่นคงได้มากขึ้น ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย มักเป็นคนที่มีความละเอียดถี่ถ้วน จะทำอะไรก็จะคิดแล้วคิดอีก จนแน่ใจว่าดีจึงลงมือทำ เรียกได้ว่า ช้าไม่ว่าขอให้ชัวร์และหนักแน่น ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้ทำงานที่มีความเกี่ยวข้องกับการก่อสร้าง หรืองานโครงสร้างใหญ่ๆ เช่น สวน ไร่นา ที่ดิน การงานมีความเจริญก้าวหน้าดี จะได้กลับมาพบปะคบหากับเพื่อนๆเก่าที่มีความสนิทสนมกัน ส่วนการติดต่อเจรจาในเรื่องที่ดิน จะได้รับความสำเร็จและเป็นผลดีกับตัวท่านเอง ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านมีการเงินที่มั่นคง มีเงินเป็นจำนวนมาก มักไม่ค่อยได้ใช้จ่าย ซึ่งเกิดจากความตระหนี่ขี้เหนียวของท่านเอง ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านมักจะมีความทุกข์ในชีวิตครอบครัว อาจมีการเลิกลา หย่าร้าง และพลัดพรากจากกัน ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านมีทรัพย์สินมรดกที่ดินมากมาย พ่อแม่ญาติพี่น้องมีอายุยืนยาว ท่านจะมีผู้สูงอายุคอยให้คำแนะนำ และให้คำปรึกษาที่ดี แต่ท่านจะทุกข์ในเรื่องของลูกมาก และไม่มีความสุข ไพ่แสดงความหมายด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านไม่มีโชคลาภในการเดินทางใดๆในช่วงนี้ ต้องขยันใฝ่เรียนรู้จึงจะทำการใดๆได้สำเร็จผล ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ความสำเร็จของท่านจะเกิดขึ้นได้จากความขยันหมั่นเพียร หากไม่ลงมือทำก็จะไม่ประสบผลสำเร็จ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับศัตรูที่กินแหนงแคลงใจกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน และยังหาข้อตกลงกันไม่ได้เสียที และเขาจะสร้างความวุ่นวายในชีวิตท่าน ช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังความเสียหาย การหมดอายุขัยซึ่งจะเกิดขึ้นได้และกินเวลายาวนานอีกด้วย ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่ง การดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการบวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ท่านที่รับฟังคำทำนายนี้ให้ความสำคัญกับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธา เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมีของผู้รับคำทำนายตลอดไป